นี้มาดูวิธีการใส่ป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ซื้อมาใหม่ใส่ป้ายใหม่นะคะ มันก็จะใส่น็อตตัวนี้ก่อนนะคะน็อตตัวใหญ่นะคะ มาใส่แหวนเข้าไป ผู้หญิงก็ทำได้นะคะ งานแบบนี้ใครว่าผู้หญิงทำไม่ได้ ผู้หญิงเราก็ทำได้นะคะ แค่ขันไว้ก่อนนี่นะคะ ป้ายใส่ ป้ายใส่นะคะ แล้วก็ทีนี้ก็ใส่น็อตด้านข้าง น็อตด้านข้างนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งหาน็อตอีกตัวหนึ่งมีไหน วันนี้จะมาดูวิธีการใส่ป้ายทะเบียนนะคะอันดับแรกเราก็จะขันตัวนี้ผู้หญิงก็ทำได้นะคะ ขันตัวนี้เข้าไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วถึงมาใส่ด้านข้าง นี่นะคะใส่ด้านข้าง ผู้หญิงก็ทำได้งานนี้ ไขควงขันนะคะ ควงก็ขัน ขันให้แน่นเลย ข้างหนึ่ง ทีนี้เราก็มาติดใส่รถเลยนะคะ ไม่ยาก ไม่ยาก นะคะ ติดใส่รถเลยนะคะ อ้าว เสร็จแล้วก็ประแจนี่ขันนะคะ ขันแน่นๆ ขันอีกข้างหนึ่งนะคะ แน่นมาก แน่นมาก เรียบร้อยค่ะ ผู้หญิงก็ทำได้เรียบร้อยค่ะ